ทาดา สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับทฤษฎีสี ทฤษฎีสีคืออะไร ทุกคนรู้ไหมคะ หลายคนคงรู้จักกันไปแล้ว แต่วันนี้ปูเป้จะมาขยายความให้ฟังค่ะ ทฤษฎีสีจะมีทั้งหมด สาม สี คือ หนึ่ง สีน้ำเงิน สอง สีเหลือง สาม สีแดง ทั้งสามสีนี้ผสมกันทำให้เกิดเป็นแม่สีต่างๆนะคะทุกคน อย่างเช่นสีส้ม เขียวม่วงเหลือง แดงส้ม แดงเหลือง ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลย
ก่อนอื่นเลยเราต้องเตรียมกระดาษนะคะ แล้วก็พู่กัน สีแรกคือสีแดงค่ะ เป็นแม่สี แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ สีเหลือง ทาลงไปเลย เราจะมาผสมสีนะคะ เป็นสีแดงกับสีเหลือง จะได้เป็นสีขั้นที่สองค่ะ แล้วก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน ผสมกันได้เป็นสีม่วง เป็นสีขั้นที่สองค่ะ สีเหลืองกับสีน้ำเงิน ผสมกันได้เป็นสีเขียว ตอนนี้จะเห็นได้ว่าจะมีสีตรงข้ามกันนะคะ ต่อไปจะเป็นสีขั้นที่สามนะคะ เราจะใช้สีขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองผสมกันค่ะ จะได้เป็นสีแดงผสมสีส้มได้เป็นสีส้มแดงค่ะ สีแดงผสมสีม่วงได้เป็นสีม่วงแดงค่ะ สีม่วงผสมสีน้ำเงินจะได้เป็นม่วงน้ำเงินค่ะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินบวกสีเขียวจะได้เป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวผสมสีเหลือง เราจะได้เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็จะเป็นสีส้มผสมสีเหลือง เราจะได้เป็นสีส้มเหลืองค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นแม่สีนะคะ แม่สีจะผสมแดงบวกน้ำเงินจะเป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็แดงบวกเหลืองจะได้เป็นสีส้มค่ะทุกคน น้ำเงินบวกสีเหลืองจะได้เป็นเขียวค่ะ แล้วก็จะเป็นสีชั้นที่สองของเรานะคะ ต่อไปเป็นสีชั้นที่สามจะเป็นสีที่เกิดจากสีขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองผสมกันนะคะ ส้มบวกแดงได้ส้มแดง ส้มบวกเหลืองได้ส้มเหลือง เหลืองบวกเขียวได้สีเขียวอ่อน เขียวบวกน้ำเงินได้สีเขียวน้ำเงิน น้ำเงินบวกม่วงเราจะได้เป็นสีม่วงน้ำเงินค่ะ ทาดา ตอนนี้เราได้ผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นจากวงจรสีแล้วนะคะ จะเน้นเป็นทุกสีเลย เป็นไงบ้างสวยไหมคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย